พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เรียนม หก กันนะคะ แหมใกล้ขนาดนี้เหรอคะ
ไม่จริงครับไม่จริงเราอยู่ออนไลน์อีกหนึ่งอาทิตย์คุณอย่ามั่วครับ
เรียนที่โรงเรียนเป็นอาทิตย์สุดท้าย เตรียมอ่านหนังสือกันนะคะ ก็มีหลาย
ไม่อ่านไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้วซิวซิวรอปีหน้าบอก
ไม่ใช่มึง
เขาดาวนะครับสิบเจ็ดวันแล้วนะครับ
เรียก
เราเนี่ยอยู่ด้วยกันมาสามปีใช่ไหมมปลายทำนู่นทำนี่ด้วยกันใช่ไหมแล้วก็มีทั้งเรื่องดีใช่ไหมแล้วก็ใช่ไหมใช่ไหมเออแล้วก็เรื่องไม่ดีใช่ไหม
ใช่ไหมเยอะจังเลยนะคะแหม
จบม หก แล้วมันก็แบบรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณคุณครูไม่ไม่ไม่แบบอยากขอบคุณว่า เฮ้ยอย่าตกใจกันอีกก็แบบเฮ้ยเราจะได้ใส่ชุดนักเรียนวันสุดท้ายหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบห้า สิบห้ามีนาเราจะมาสอบแล้วเราก็ต้องใส่ชุดนักเรียนและอันนั้นเนี่ยก็คือครั้งสุดท้ายที่แปลว่าครั้งสุดท้ายจริงๆ นี่อันนี้ก็คือสุดยอดมากมันจะเหมือนแข็งๆใช่ป่ะแต่มันคือลูกโป่งมันก็เลยนิ่ม
อันนี้คือเท่าไหร่อันละเท่าไหร่
เอออันละสิบห้าเจ็ดชิ้นร้อยก็เลยซื้อมาวันเสาร์อาทิตย์ก็คือของเยอะมากคนเยอะมากผู้ชายหล่อ
ไม่เคยนี่แล้วอยากได้กระเป๋าเจ๊บอกว่าซื้อกระเป๋าที่ตึกแดงห้าง
กระเป๋าตึกแดงไอ้น้ำซื้อมาสามร้อยคนขายหล่อมากหล่อที่แปลว่าแบบ
ไม่ไม่ได้อยากได้กระเป๋านะแต่ว่าต้องไปดูคนขาย
เออสามร้อยมันก็ซื้ออะแต่ว่ามันซื้อเราชนะนะ
เรือชนะ
ตรงค่าพวงมาลัยเท่าไหร่ ค่าพวงมาลัยเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
หารเท่าไหร่หาร
หาเท่าไหร่
หนึ่งสิบ
กี่คน
เหลือเราต้องให้เหรอ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ
ที่ให้กระเป๋า
มันคือแบบหยิบได้
มันคือนิ่มนะมันคือนิ่มปะ
มันมันไม่นิ่มมันนิ่มอันเดียว
เอานี้แล้วกันคือให้เพราะอะไรอ่ะ
ให้เพราะว่ามันจะจบแล้วไง
ให้เพราะรัก
ให้เพราะว่าติดมหาลัยแล้วแต่พวกกูยัง suffer กับพวกนี้อยู่
นิดนึง
กูว่าชีวิตขิงมัธยมมันเสียไปเยอะมากอะกับการทำโครงงาน
ตอนนี้ก็คือชิลเกิน
พอขิงจะใช้ชีวิตเต็มที่เพื่อนก็ไม่ให้
ตอนนี้ถ่ายไม่หน้าเขาเป็นสิว
เออนี่ก็เหมือนกันคือใช้โฟมยี่ห้อหนึ่งหมดไปแล้วก็ไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมาแล้วสิวขึ้นแบบขึ้นเยอะมาก
แพ้เลยอ่ะมีสามอันให้เลือกแรดบีไม่น่าเอาอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าข้างใต้มันเทเหมือนซิมการ์ดก็เลย
เอาอันนี้แล้วกัน
เอาอันไหนเอาอันไหน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
เออก็ได้อีกอันหนึ่งจะได้ให้ลูกศร
สวย เอากินแล้วกินให้หมดกินให้หมดจะเล่น ใส่ทิปทำไมอ่ะ วันนี้เอาแว่นมาเอ้ยเอาแว่นมา ไม่ได้เอากล้อง
ไม่เอาแว่นมาไม่เอาแว่นมา
ถ้าใส่ทิปเพิ่งอ่ะกินเหล้าค่ะ ถ้าเล่นกินเหล้าอ่ะกูจะเอามะนาวเอาพริกไปเอา
ปีที่แล้วก็ท่างี้ป่ะก็แกะดอกไม้ก็
เออ
เกินไปหรือเปล่ากูถามหน่อย มันเกินไปไหม โอเคไหมมึงโดนทำอย่างเงี้ย ตื่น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  อย่าทำนะ
รีบคิดไม่ออกอ่ะ ขอเวลาแป๊บนึงนะ
โอ้โห
โอ๊ยทำไมเวลาสั่งของนี่เพื่อนไปเลยช่วยนะไม่ใช่
ได้เยอะปะ
มันเป็นรอยน้ำเลยอ่ะน้ำมันวางอยู่เนี่ยแล้วก็
You call my name and I lose my brains, I float up to the moon. สวยเลยพี่ผิวอ่ะไม่เป็นไรหรอกมึงเราเป็นวัยรุ่น
เพลงนี้ได้ไงอะ
ถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอถ่ายวิดีโอเหรอ
วิดีโอ
เฮ้ย
วิดีโอ แคนดิดแคนดิดมึงทำไป
ผู้หญิงก็ต้องเลือกผู้ชายหล่อเพราะว่าไอ้เฮีย
ให้เลือกระหว่างอะไรกับอะไร
ผู้ชายหล่อกับผู้หญิงน่ารัก
ผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อมาก
วางไว้นะเราอ่ะ
สวัสดีครับและนี่คือ B ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ เมื่อกี้ที่คุณได้ดูไปเนี่ยมันคือ B ในตอนม .หก เนาะซึ่งก็เป็นวันที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่ผมได้อยู่ในโรงเรียนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็แทบไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเลยพอมาถึงตอนม .หก เนี่ยผมก็จำได้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคุณครูประจำชั้นเนี่ยเคยสั่งงานงานหนึ่งมาให้ผมทำนะครับนั่นคือการเขียนไดอารี่ถึงตัวเองนะครับแล้วก็ส่งให้ครูไป ซึ่งคุณครูเขาจะสัญญาว่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยเขาจะส่งสิ่งเนี้ยกลับมาให้ผมได้อ่านอีกครั้งหนึ่งในวันที่ผมเรียนจบครับ
ใส่ขนตาปลอมมาหนูก็เลย กลัวจะหลุดมากเลยค่ะ ทุกคนคะหนูจะพยายามพูดให้ไม่ emotional เพราะว่าหนูกลัวมันจะหลุดจริงๆ ตอนแรกหนูไม่คิดว่าจะได้เจอทุกคนแบบตัวเป็นเร็วขนาดนี้ แบบตอนแรกในวันสุดท้ายเร็วขนาดนี้ เพราะว่าสี่ปีมันนานเนาะตอนแรกเจอกันในเกตเตอร์ทาวน์อ่ะหนูยังจีบกล้องอยู่เลยอ่ะ มากเพราะว่าวันสุดท้ายเรายังจีบกล้องไม่ติดเลย
นี่ กล้องกล้องซ้อนกล้องกล้องซ้อนกล้อง รีวิวหมีหน่อยรีวิวหมีหน่อยได้อะไรบ้าง
ได้น้องหมีผิวเข้มที่สุด
น้องหมีผิวแทนอันนี้น้องหมีผิวอะไร
น้องหมีผิวครีมค่ะ
อันนี้ผิวครีมอันนี้ผิวเข้ม
ไปตากแดดมา น้องหมีผิวขาว
อันนี้ผิวขาวน้องหมีผิวขาว
น้องหมีขาว
น้องหมีขาว
โอลาเบีย
polar bear
เย้
จะจบแล้วเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
ท้ายแล้วทุกคน
ใจหาย
เป็นไงบ้างได้น้องหมีมาคนละตัว
น่ารัก
จะจบแล้วเสียใจ เออดีเอาดีใจ
ดีใจ ไม่ใช่ ในวันนี้
ได้รางวัลอะไรครับ Popular Vote ภาคไทยเย่ ขอบคุณที่ผม
งงมากครับ ตอนนี้นะคะ เพื่อนเราได้รางวัลแบบงง
ได้รางวัลแบบงงๆ เย่ต่อไป รางวัล งงไหมฮะ รางวัลหัวปีท่านประธานเหรอ เอ อ่ะหัวปีสามหัวปีสาม อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ค่ะก็อันนี้เราได้เป็นรางวัล Presentation Poster นะคะ
เอ้ย presentation poster unbox ไหม unbox มีอะไรบ้างข้างในสมุดคณะกระบอกน้ำเยอะมาก <laughs> ไปหากันนะจ๊ะ อาหารแกมมาก นี่คือบะหมี่เกี๊ยว
ไก่ฉีก
ใช่มีซูชิด้วย ของเยอะมากคณะวันนี้อิ่มเอาจุก
เราไม่กินหรอ
เดี๋ยวไปกิน
เราคิดว่าชีวิตหลังจากนี้มันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปจากชีวิตตอนมัธยมค่อนข้างมากเลยเนาะ
อ่ะ ข้าวปั้นอ่ะข้าวปั้นแล้วก็
เพิ่งบอกไปเมื่อกี้
รอเราเข้าไป survey survey ว่าข้างบนมีอะไร
ข้างบนก็
เป็นคนจากแก๊งนำทัวร์ก็หัวหน้าทัวร์อีก สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกเหลืองของคณะเราเอง
ดิสกี้ไปใส่กางเกงก่อน
ว่าเลยมาถึง
ตัวเองก็ต้องวางใจออกยังไงแล้วก็จดสถานที่ด้วยถ้าไม่ชัวร์ให้ถามพี่ถามเลยว่าสถานที่ในวันจริงคือสถานที่ในวันไหม
อุ้ย
หัวปีหัวปีทุกคนมาแต้มนิ้ง นั่งด้วยกันหน่อย
เอ้ย
ว่าทุกคนแบบได้มาอยู่ในชีวิตเรามาเติมเต็มเรา ส่วนตัวเราเองก็หวังว่าจะแบบสามารถเติมเต็มให้กับทุกคนได้เหมือนกัน ถ้ายังมีโอกาสแบบมีใครที่อยากจะขอบคุณใครหรือว่าใครที่ผิดใจกันหรือว่าอยากจะพูดคุยกับใคร ก็อยากให้ใช้โอกาสนี้ไปเดินพูดคุยแล้วก็ คุยกัน เรารู้สึกว่าบรรยากาศแบบนี้มันน่าจะเป็นแทบจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเราและชีวิตมหาลัยด้วย ที่แบบเราจะได้มาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ซึ่งในวันนี้ผมก็เรียนจบแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบหก นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยังไม่มาก็คือจดหมายฉบับนั้น ซึ่งคุณครูก็ยังไม่ส่งมาสักที แต่ผมก็นึกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าก่อนที่ผมจะเขียนใส่กระดาษเนี่ยผมก็เคยทดลงไปในโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับซึ่งวันนี้แล้วก็อยู่กับโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับอันนี้คือจดหมายนะครับซึ่งวันที่ผมเขียนคือวันที่ สิบห้า มิถุนายนปี หกสาม ตอน สี่โมงสิบนาทีนะครับซึ่งวันที่ผมถ่ายก็คือวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปี หกเก้า แล้วนะก็ผ่านมาเกือบ ห้า ปี มาอ่านกันดีกว่าว่า บีในวันนั้นเมื่อ ห้า ปีที่แล้วบอกบีในวันนี้ว่ายังไงโอ้ยเต็มตัวเต็มใจตื่นเต้นเหลือเกินมา สวัสดีพี่บีปีสี่นะคะยังจำได้ไหมนี่น้องบีเองทำไมเขียนน่ารักจังวะ ทำไมเขียนน่ารักขนาดนี้วะตอนเขียนนี่กำลังจะขึ้นม หก ไม่ดิตอนเขียนมันเดือนมิถุนาซึ่งมันควรจะเปิดเทอมได้แล้วแต่นี่ก็ยังเรียนออนไลน์อยู่บ้านเพราะอีโควิดม หก ยังเรียนออนไลน์อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเปิดเทอมแล้วก็ยังเรียนออนไลน์ตอนนี้กำลังเครียดเครียดเครียดกับการเข้ามหาลัยมาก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 เราอยากเข้าจิตวิทยาจุฬาไม่ก็ครุสักที่ไม่จุฬาก็มสวอืมอยากรู้จังว่าสุดท้ายแล้วจะได้เข้าเรียนคณะไหนหรือเข้าแล้วจะซิ่วไหม โอ้โห ตอนนั้นคิดไปไกลมาก ตอนนี้มองอนาคตตัวเองไม่ออกจริงๆ อยากให้พี่บีย้อนกลับมาบอกตอนนี้มากๆ แต่เชื่อว่าพี่บีน่าจะกำลังเครียดกว่าน้องบีตอนนี้มากๆ เรื่องทำ thesis จบ ยังไงก็สู้นะคะ เป็นกำลังใจให้ เอ่อพอดีน่าจะอ่านช้าไป คุณครูบอกว่าจะส่งมาตอนอยู่ปีสี่ แต่ตอนนี้คือจบปีสี่แล้ว ทำ senior project ส่งเรียบร้อยไปแล้ว โอเค ไหนๆก็เป็นเครื่องบันทึกช่วงเวลาแล้วก็ขอใส่กระแสดังๆในช่วงนี้ไปด้วยละกัน แฮชแท็กส้มหยุด
ส้มหยุด เดี๋ยวไม่มีอะไรกั้น
แฮชแท็กเจนนุ่นโบแฮชแท็ก ซี ที พี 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 แฮชแท็กเตี้ยมอชอเตี้ยมอชอคืออะไรวะ คือหมาปะที่โดนตุยแฮชแท็กหมวงหลวงปู่เข็มแฮชแท็กบ่นเพื่อน โอ้โห โคตรจะโคตรจะ time machine สุดท้ายนี้ไม่รู้ว่าถ้าจดหมายส่งมาจะยังอินอยู่ไหม หรืองงว่ากูเขียนอะไรลงไป ซึ่งใช่กำลังงงอยู่ว่าเขียนอะไรไป ตัวเองก็หวังว่าอนาคตของเราจะสดใสนะปอลอได้จดหมายมาแล้วทำคลิป react ด้วยถ้ายังทำอยู่นะ เย้ อยากบอกบีตอนนั้นว่าเราอยู่ในวันที่ผมทำคลิป react เลยครับพี่ <laughs> จริงๆมันก็เคยมีคำที่หลายคนบอกแต่ว่าตัวเราในอนาคตอะไรวะตัวเราในอนาคตตัวเราในอดีตอะไรวะขอนึกก่อนอ๋อตัวเราในอนาคตรอตัวเราในวันนี้อยู่ใช่แล้วก็มาถึงวันนั้นแล้วก็คือเราอยู่ในอนาคตแล้วนะครับมาบอกตัวเองในอดีตข้อหนึ่งคือผมติดจิตวจุฬาผมไม่ได้ซิ่วและผมเรียนจบแล้วรับปริญญาจากจิตวจุฬาแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตสิบปีข้างหน้าตัวเองจะไปอยู่ที่ไหนในแวดวงการทำงานเนาะในว่างๆจะมาเขียนให้ตัวเองในอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับสำหรับตัวเองในวันนี้ก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับบีในวันที่ต่อสู้เราจำได้ว่าวันนั้นบีคือสู้มากๆเครียดมากๆร้องไห้บ่นกับแม่ร้องไห้ให้แม่ฟังร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องน้ำกลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถสอบเข้ามหาลัยที่อยากเข้าได้ตั้งแต่สี่ปีนั้นมันก็พิสูจน์แล้วว่าตัวเองก็ทำสำเร็จได้เข้าคณะอันดับหนึ่งที่ตัวเองอยากเข้าจบออกมาอย่างสวยงามเดี๋ยวคุณบีวันนั้นจริงๆนะเว้ย อืม หวังว่าคลิปนี้จะเป็น Time Machine นะครับไม่แค่สำหรับตัวผมคือ part นี้อาจจะเป็น part สำหรับตัวผมคนเดียวแต่ว่าเพื่อนๆมัธยมที่กลับดูคลิปนี้ก็คงจะย้อนความหลังไปด้วยกันแต่สำหรับเพื่อนๆในมหาลัยที่มันเพิ่งจะผ่านมาไม่นานหวังว่าอีกสักห้าปีหรือสักสิบปีได้ย้อนกลับมาดูคลิปในวันที่เราจบก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันกับผมแล้วก็เพื่อนๆชาวมัธยมที่ดูคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็น Time Machine ให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ด้วยกันมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
จบปีสี่พอดีเลยคลิปมหกครึ่งลง